ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเขียนโปรแกรมนะครับ ให้อ่านและเขียนไฟล์ด้วยคำสั่ง with นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ with open นะครับ ใส่ r เข้าไปนะครับ แล้วก็ double quote นะครับ ทีนี้ข้างใน double quote นะครับ เราก็ไปหา path ที่เราต้องการให้อ่านไฟล์มานะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราใส่คอมมาด้านหลังนะครับ แล้วก็ใช้โหมด R นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ จากนั้นใส่คำสั่ง at เข้าไปนะครับ แล้วก็ไฟล์นะครับ จากนั้น print file read นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าไฟล์ text ที่มีข้อความภาษาไทยด้วยนะครับ ตัวนี้คือมีข้อความภาษาไทยด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่คำสั่ง encoding ข้างหลังนะครับ จะไม่สามารถอ่านข้อความที่เป็นภาษาไทยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่คำสั่ง encoding นะครับ ทีนี้เราใส่คอมมาด้านหลังต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็ encoding แล้วก็ใส่คำสั่ง UTF-8 นะครับ จะสามารถอ่านภาษาไทยได้นะครับ ทีนี้เรามารันดูนะครับ เนี่ยครับ อ่านภาษาไทยได้นะครับ ถ้าเอาคำสั่งนี้ออกไปนะครับ จะไม่สามารถอ่านภาษาไทยได้นะครับ เนี่ยครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่านไม่ได้เลย ถ้ามีภาษาไทยด้วยก็เอาคำสั่ง encoding เข้ามาใส่นะครับคำสั่ง with นะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งการเปิดไฟล์อ่านหรือเขียนนะครับ ซึ่งมีความสามารถพิเศษมากกว่าคำสั่งโค้ดนะครับ ที่ใช้ในการปิดไฟล์นะครับ และเมื่อเราใส่คำสั่ง with นะครับคำสั่ง with ยังลบหน่วยความจำให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เขียนโปรแกรมมากขึ้นนะครับ แล้วก็รูปแบบการเขียนนะครับก็สั้นกว่านะครับ สั้นกว่าการใช้คำสั่งโค้ดเข้ามาช่วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ